สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับน้องบัวพองในหนองเลยนะคะ วันนี้มาเปิดกล้องในหนอง เปลี่ยนสถานที่นะคะ เปิดกล้อง <laughs> ก็นี่คือแบบเขามาลากปลา แล้วเราจะมาถามคนเจ้าของหนองดูนะคะ จะเป็นเพื่อนของแม่นะคะ เราจะมาถามดูว่าจะขายเป็นกิโลหรือว่าขายเป็นยังไงนะคะ เรามาลองถามดูว่าได้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้เนาะ ไม่ใช่ ได้แบบกี่กิโลอะไรประมาณนี้ทั้งหนองนี่นะคะ น้องเคยมาอะไร เวทป๋า ตกปลา <laughs> ตกปลาคือแบบทางนี้เขาจะเรียกว่าเวทป๋านะคะ ทางนี้เขาก็จะแบบเอาปลาแบบนี้เขาจะมาเอาที่นี่หรือว่าเอาออกแล้วก็เอาไปให้เขาไม่ดูนะคะ ตอนนี้คือแบบน้ำแห้งแล้วนะคะ น้องอาจจะมาถ่ายทำให้ดูนะคะ มีเมนูหลายอย่างเลยวันนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วคนก็เยอะด้วยนะคะ ส่วนเจ้าของหนองก็คือเพื่อนของแม่นะคะ ก็เป็นญาติพี่น้องห่างๆกันอยู่นะคะ ทุกคน อุ้ย อะไรกัด <laughs> คือแบบน้องอะอยากลงดูอะคือแบบตอนเย็นเนี่ยคนเขาจะมาเอาปลานะ คนที่ไหนไม่รู้อะเดี๋ยวเราต้องถามเจ้าของหนองดูนะคะ คือตอนนี้น้ำเขาเอาสองครั้งแล้วเมื่อวานกับเมื่อวานซืนกับเมื่อวานนะคะ 2 วันเลย เขาเอา 2 วันเลยนะคะ ยังไม่หมดนะคะ คือแบบปลาตัวใหญ่มาก ปลาตัวใหญ่มากนะคะ โอ้โห แบบนี้อยากลองจับดู จับปลาก็เป็นนะน้องพองอะปลาจับปลาก็เป็น จับหอยก็เป็น จับอะไรก็เป็นหมด วันนี้เราจะมาจับปลาดูนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาถ่ายทำให้ดูรอบๆจะฮาขนาดไหนนะคะ สายฮาสายกินมาแล้วจ้า น้องพองสายกินมาแล้ว <laughs> ปลาหมดทั้งหนอง <laughs> คือตอนนี้เขาลงไปจับละคือแบบพี่เขย คือจะเป็นพี่เขยในเนี้ยแหละ เป็นพี่น้องญาติพี่น้องห่างๆกันมาจากเมืองยางหมดเลยนะคะ มาจากเมืองยางหมดเลย เป็นญาติพี่น้องทางเมืองยางมาแบบนี้เลยนะคะ ก็จะแบบเป็นเพื่อน <laughs> เพื่อนเนี่ย เป็นเพื่อนกันก็ใช่นะ ก็จะแบบคนจะเยอะนิดหน่อย ลุงที่ในเมืองก็มานะคะ แล้วเราจะถ้าลงได้เราจะลงเข้าไปนะ ไปจับปลานะคะ ตอนเย็นมาเขาก็จะมาเอาด้วย จะมีกุ้งไหมนะ จะมีหอยไหมเอ่ย นี่เราจะถ่ายรอบๆในเนี้ยเห็นเขาทำเมนูอะไรเยอะแยะก็ไม่รู้นะ อู้ <laughs> โอ้โอ้ไม่กล้าไม่น่าเข้ามาเลย ขาติดลมลมติดขา ไหน เมื่อกี้เขาเข้าไปเอา ข้างในน่ะ ตัวใหญ่ไหม คือปลาอะไร
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกโอ้โหไม่เห็นชัดเลยตรงนี้
ประมาณ 5 กิโล
โอ้โห my god ใหญ่มากเลยนะคะ ตัวใหญ่สุดเลย กินแค่หนึ่งตัวนะคะ10 คนยังได้เลย เราจะกินหมดทั้งหนอง <laughs> ดูสิข้างๆนี่ก็จะมี สวน มีผักมีอะไรมีผัก ผักหอมอะไรต่างๆนะคะ ต้นหอมอะไรต่างๆนะคะ เสียงจะดังนิดนึงเพราะว่าคนเยอะ นี่จะทำลาบปลานะคะ เหรอ บัวามาอะไรมาเนี่ย
อาโลกันไหนมันติดเขาเนี่ย
<laughs> นี่นะคะปลา คือแบบ อันนี้จะทำลาบปลานะคะคือมีผัก หอมต้นหอม แล้วก็อันนี้ต้องใส่ไม้ด้วยอะ สักเลยใส่ คือมันหอมอะอ๋อคือคายอันแคลมันออกเนาะ คือแบบมันจะเป็นปลามันก็แบบ แคลเหมือนว่าใช่ไหม
เปียมาเนี่ยมกกับน้องยาวใส่
ออก
มกยาวใส่เตาหวากันมา
<laughs> ขาว
กับพอใส่สุ
ขาวนะคะมันจะหายออกไปมันจะไม่มีเนาะคือแบบตอนนี้ก็แบบแช่ปลา
มันเหมือนพอ เนี่ยจีไฟหยางหอมนิดนึงอ่ะ
อันนี้หอมฮะ เนื้อก็จะใส
ข้าวหอมมันเนอะ กินลอย
นี่คุณพี่ชาย โอ้ตอนนี้คือแบบจะต้มส้ม ต้มปลาต้มยำ <laughs> ต้มส้มไงทางนี้เขาจะเรียกว่าต้มส้มไง คือแบบทางต้มยำไม่ต่างกันคนเยอะมาก
อาป้าเจ้าเลย อาป้าเจ้านะ
ต้มส้มมาแสะ
เจ้าก็อาไปนะกะ
มีอะไรบ้าง อันนี้ส้มปล่อยส้มปล่อยนี่มันจะออกส้มๆนะทุกคน ดูสิ อันนี้ก็คือหอม ใส่คนฟานัสะ ช่วยกันทำ
เปียกกาเขามันลอยนำไว้เขาว่าเจียขี่มันปัดเป็นไหนไอ้จีนี่ก็นัดตัดนัด
อีช่างป่าลูกอ่ะ
คือเราจะถามเจ้าของ <laughs> เจ้าของหนองดูนะคะ ว่า ได้กี่เปิดวากี่โลนะแม่เนาะ นี่นะ ก็อันสักก็ เปิดขายเป็นโลอ่ะ นี่เขาเฮ็ดเก่งไม่แยกอีกนะ
เฮ็ดซะ
โลได้คือ
โล3เหง
โล3เหงนะคะ3เหงจัดก็ประมาณ100 100ไม่ถึงก็ประมาณ70อะไร70 บาทไหนนะโล เขา มาเอาตีน้องนี่เนาะ คนในเวงอ่ะ
เขาได้เอง
อ๋อคนนี้ <laughs> เหมือนอันนักข่าวมาสัมภาษณ์อะไรไม่รู้อะ <laughs> <laughs> ก็เราบอกก็ได้จริงๆก็เอ้ย ไม่น่าทำเป็นเรื่องใหญ่เลย
โคกไปเนี้ย
ก็คือ จะบอกว่า คือเขามาเอาที่เนี่ยเมื่อกี้สอบถามมานะ คนในเมืองนะคะมาเอาที่หนองแล้วก็ เอาไปขายในเมืองจ้อยละ จ้อยก็คือ โลกว่าแหละ ใครอยู่ในเนี้ยเอาไหมใครไม่อยู่ คือแบบเขามานอนเฝ้าเลยนะคือกลัวปลาหายอะทุกคนก็ เดี๋ยวตอน ตะวันตกดินเขาจะเข้ามาเอาอีกนะคะเขาจะ ออกมาเอาอีกเพราะว่าเขาอยู่ในเมืองก็จะมาเอาอีกนะคะก็ ทั้ง แบบ อันเอากาเขาเอากาสองป่องนี่ปลาหลายโลอ่ะ
สองปากช่วย
โอ้สองปากจ้อยโลนี่
รู้
จะคือ
นั่นเลยสามปากโล
โอ้สามปากโล เราก็ เข้ามาอยู่ข้างในนี่สบายดีอะกระท่อมเล็กๆ <laughs> 3 ปากโล300 โล3 ปากก็คือ300นะ300 โลนะคะโอ้โห2 วัน300 โลเราก็เขามาเอาวันนี้อีกก็ประมาณ500-600นะ500-600 โลนะอันไหน มาโหไหน
แรงต่าง
ก็นั่นแหละเขาก็จะออกมาเอาแบบเนี้ย คือแบบทั้งหนองนี่ก็ได้แค่เท่านี้นะ200เอ้ย500ถ้าไล่ถึง500 โลก็ โอ้ปลาตัวใหญ่มากถ้าสมมติว่าเขาลงมาเราก็จะลงเข้าไปลงด้วยว่าเราอะ อยากเล่นด้วย <laughs> ไม่ใช่เล่น <laughs> อยากไปจับปลาตัวใหญ่ๆดูนะคะก็ วันนี้คือแบบ เออเรามาทั้งทีอะยังไงก็ต้องไล่ดงหนองอะทุกคน ยังไงก็ต้องไล่ดงอะเมื่อกี้ลงไปข้างๆเองแบบ ใส่รองเท้าไปติดขามาตึบเลย <laughs> เนี่ย500 โลก็2-3 พันโอ้คิดบวกบวกเอ้ย ไม่รู้อะเท่าไหร่นะ500 โลหนึ่งก็เอ้ย จ้อยหนึ่ง โลหนึ่งก็ประมาณ200 กว่าอะไรประมาณนี้เองนะคะ เขาไม่ว่าเป็นโลมันจะเป็นเหมือนแบบ หนึ่งจ้อยอะไรต่างๆ <laughs> ก็ใครไม่ออกด้วยนี่ก็สัมภาษณ์ตัวเอง <laughs> เขาก็จะเขาไม่ออกด้วยอ่ะก็พูดคนเดียว เดี๋ยวเราลองถามรายละเอียดเข้ามาอีกที นะ โอเค โหทุกคนดูสิปลาตัวใหญ่มากเลย น่าจะถึง2-3 โลเลยนะเนาะ <laughs> ตัวใหญ่มากเลยอะ แต่ นี่ ตัวใหญ่สุดๆเท่าหัวเลยโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่า โอ้ตัวใหญ่ กินปลาอยู่นะ ไข่ตัวปลาตั้งแต่วันนี้ มีน้ำเนื้อ โอ้เยอะมากเลยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยน่าจะขายดีมากเลยนะเนี่ย มันกัดตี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 
มาจะรู้หา ถามมาสอนเอาสอน
เนี่ยมัน
เขาเดี๋ยวผมคุยดีแล้ว
สุดเลย
มัน
มัน
<laughs> มันเหมือนป๊อกเงียบ
เออเสียไปคือเหอะกินดังไง
อืมอร่อยมาก
ได้แทง
มันจะกิน
เยอะแต่เยอะอยู่เนาะ
กี่กำก็เออเนี่ยกี่ถึงมาตังกินมันเดียวอ่ะปีนี้มันหวานเลย
คนทำลาบปลาสุกเออ ปลาลาบสุกลาบปลาสุกเอ้ยนั่นแหละ <laughs> อันนั้นแหละ คือแบบขายดีมากนะคะไม่พอต้องไปทำอีกอ่ะโอ้
สั่งมันด้วยนะ
ชื่อตั้งนาน
ข้าวเหนียว อุ่นๆ ลาบปลานี่อันสุกนี่คือให้100%เลยให้อันดับหนึ่งเลย
ใส่น้อยหวาน
อร่อยมาก
แฟนที่เองเนี่ย
ชอบมาก
ขายไม่คิดว่า หัวเมียประมาณ
อ๋อชุบ อืม เนี่ยแม่อู้เอาคำอม
ให้พวกวันมันเป็นชื่ออะไรวะน่ะมันถึงตัว
ให้อันดับหนึ่งเลย
ปลาตก ปลาตก
คนละคนเลย
อืม ที่นี่คือแบบ เขาต้มเหล้านะคะ เป็นทางที่น้องไปหนองมาเลยนะคะ ก็แวะมาถ่ายให้ดูนะคะ ตอนนี้เขาไม่ต้มเหล้ากันนะทุกคน คือแบบที่นี่เขาก็ไม่ต้มเหล้ากันแล้วอ่ะ เพราะว่า เงียบเกียบ <laughs> ขายไม่ดีนะคะ ก็น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ เป็นเพราะอะไรไม่รู้น้ำแห้งแล้ว ก็อีกอย่างก็คือแบบ ข้าวแพงอ่ะ แล้วก็ ทำมาแล้วเหล้าถูกแบบเนี้ยมันก็เลยขายไม่ดีนะคะ ทุกคน ก็ตอนนี้น้องบัวฟองก็จะกลับแล้วนะคะ รอพี่สะใภ้กับพี่นาง เฮ้ย พี่สะใภ้กับ พี่ชายนะคะ มาอยู่ ตอนนี้คือ น้องขับมอเตอร์ไซค์อะไรมา เห็นไหม เท่ไหมทุกคน <laughs> มอเตอร์ไซค์ของน้องเองนะคะ เชื่อไหมคะ ขายค่ะ ขายต่อ ใครจะซื้อไหม <laughs> ตอนนี้คือแบบ เย็นแล้วนะคะ เขาก็เอาปลาแค่นิดเดียวเอง เพราะไม่มีปลานะคะ <laughs> มาแล้ว ฮะ เอานี่ พี่ชาย กระซ้อปะออกกระซ้นอันนั้นน่ะ <coughs> กระซ้อสวนนั่นน่ะ หนุนตีเมิมจ้ะ อะไรนี่ ก็ยังไม่ได้นั่นเลย
ก็ปิดคลิปก่อนไป
<laughs> ยังไม่ได้ปิดคลิปเลย เงียบกองคือกันนะ
ฮะ
เงียบ <laughs> พี่สวัสดี
อยู่มันนี่เลยกะ
อยู่เหมือนอะไรอะไร <laughs> ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้น้องบัวฟองด้วยนะคะ ไปวิ่งไปเที่ยวกับพี่ไหมอะไร สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย ไปเที่ยวกับพี่ไหมครับ